สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะพาทำขนมไทยนะคะ เป็นบัวลอยเผือกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่เนยนะคะก็จะใช้เป็นเผือกที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมค่ะ นำมาบดให้ละเอียดนะคะ พอเราบดเผือกละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่แป้งมาลงไป หกสิบ กรัมค่ะ ผสมแป้งกับเผือกนะคะให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนวดแป้งนะคะด้วยน้ำร้อนค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็นวดแป้งจนเนียนเข้ากันได้ดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดแป้งจนเนียนเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้แป้งนวลนะคะโรยถาดไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งนะคะ มาคลึงเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ตัดเป็นท่อนๆค่ะ แล้วก็จะใช้ความหนาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ถ้าแป้งติดกันแล้วก็แกะออกค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ คลึงให้ทั่วแป้งนวลแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำบัวลอยลงไปต้มให้แป้งสุกนะคะ พอเราต้มไปสักระยะแล้วนะคะ บัวลอยของเราก็จะลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอบัวลอยลอยน้ำขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกประมาณสัก สองถึงสาม นาที ให้นะคะแป้งนะคะสุกดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักในน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำน้ำกะทิกันต่อเลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำกะทิของเราก็จะมีหางกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ใบเตย สองถึงสาม ใบ น้ำตาลโตนด ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ความหวานสามารถปรับเพิ่มได้นะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ต้มให้นะคะ น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบ ข้าวโพดต้มสุกค่ะ เผือกนึ่งหั่นเต๋า แล้วก็ตามด้วยบัวลอยที่เราต้มไว้นะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้มให้เดือดอีกเล็กน้อย แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ พอเดือดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ถ้วยแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวลอยเผือกข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติไม่หวานจนเกินไปค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ